อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าที่ลานชมดาวอุทยานแห่งชาติตาดหมอก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นเต็นท์ของเรานะครับ ลานกลางเต็นท์ตรงนี้ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ทอแสงกำลังพ้น ยอดเขาลงมานะครับ เป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ สลับสีสลับซับซ้อนสวยงามนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศ ตะวันตกนะครับ ตอนกลางคืน ก็จะมีดาวบนดินนะครับ จะมองเห็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แสงไฟของจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอ หล่มสักก็เห็นนะครับ ก็เป็นลานกลางเต็นท์ที่ น่า มาการนะครับ เป็นลานกลางเต็นท์ที่แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับ สวยงามครับ เมื่อคืนนี้ดาวบนดินสวยงามมากครับ แต่ว่า เวลาถ่ายรูปออกมาเราไม่สวยเหมือนกับตาที่เรามองเห็นนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เมื่อคืนนี้พอถ่ายออกมาแล้วมันเป็นมืดๆนะครับ แต่ตามจริงดาวบนดินสวยมากนะครับ แล้วก็ดาวบนฟ้าด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ ดาว เต็มฟ้าเลยนะครับ สมชื่อนะครับ ลานชมดาวนะครับ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก คืนนี้ลมแรงครับ มีเต็นท์เจ้าหน้าที่นะครับไว้บริการ เต็นท์ทางอุทยานนะครับ ค่าบริการเต็นท์หลังละสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับก็พร้อม อุปกรณ์ที่นอนนะครับเต็นท์ใหญ่ครับสำหรับ สี่ห้า คนได้